ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Siamsport เจาะประเด็นนะครับวันนี้วันอังคารที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อยู่กับเรา สาม คนครับ ผมขวัญ ลามาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ
ผม Petr Boat เจาะลึกเชลซีครับ
ผมโคตรแอ็คทำข่าวลิเวอร์พูลครับ
กลับมาติดตามบทวิเคราะห์ของฟุตบอลต่างประเทศ วันนี้เนื้อหาของเราต้องขอบคุณมาก้า
อืม
สื่อของสเปนนะครับเขาออกมาพูดถึง สอง สโมสรที่มีผลงาน drop ลงในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา นั่นก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้ของพรีเมียร์ลีกกับแอตเลติโกมาดริดลา ลีกาสเปน
ครับ
สองทีมนี้เริ่มต้นฤดูกาลได้อย่างยอดเยี่ยม
อืม
ครับ
ทำผลงานดีในช่วงต้น แต่พอมาผ่านพ้นไปกลางซีซั่นเนี้ยมีปัญหาทั้งสองทีมนี้มาก้ามาดูชี้ให้เห็นว่าเขากำลังเผชิญปัญหาอะไรอยู่ที่มันทำให้ผลงานเนี่ยถดถอยลงไป
เขาใช้คำจำกัดความว่าแตกต่างเหมือนกัน
อ่า
งงไหม คือแตกต่างที่ว่าคือสไตล์การเล่น
ครับ
ซิตี้รุกสุดโก่แอตเลติโกมาดริดรับเต็มที่ แต่ปัญหาที่เจอกันตอนนี้มันคล้ายกัน
อืม ถูกต้อง
ใช่
เพราะอะไร
แล้วก็นอกจากบทวิเคราะห์ของมาก้าแล้วเราจะมาวิเคราะห์กันเองด้วย เราจะมาถกกันว่าเอ๊ะปัญหาของทั้งสองทีมมันคืออะไร
อืม
ใช่ใช่ใช่
อืม
นะครับ
นะทีนี้มาดูสถานการณ์ในลีกก่อน
ครับ
พรีเมียร์ลีกกับลา ลีกาสเปนนะครับอันนี้คืออันดับตารางคะแนนล่าสุดจนกระทั่งถึงตอนนี้
อืม ครับ
นะครับ
นะครับ
ต้องยอมรับว่าทั้งสองทีมเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่โอ้โหมันหมดลุ้นแชมป์แล้วก็ว่าได้แมนเชสเตอร์ซิตี้ตอนนี้ตามลิเวอร์พูลถึง ยี่สิบสอง แต้ม ส่วนแอตเลติโกมาดริดเนี่ยหล่นมาอยู่อันดับ หก เลยนะครับ มี สามสิบหก แต้ม ตามหลังเรอัลมาดริด สิบสาม แต้ม เรียกว่าอาจจะต้องไปโฟกัสอย่างอื่นแทนมากกว่า
อืม ครับก็เล่าย้อนกลับไปช่วงต้นฤดูกาล
อืม
อืม
แมนซิตี้เหมือนกันมีช่วงที่ขึ้นมาเบียดลิเวอร์พูลนะมีขึ้นมาเป็นจ่าฝูงได้พักหนึ่งเช่นเดียวกับทางฝั่งแอตมาดริดเราจำกันได้เริ่มต้นฤดูกาลสตาร์ทห้าเกมแรกชนะรวดเลย
ครับ อืม
ใช่ครับ
ขึ้นมาอยู่เป็นอันดับหนึ่งของตารางคะแนนแต่หลังจากนั้นผลงานเขาเริ่ม drop ไป drop ไปมีออกเสมอซะส่วนใหญ่แล้วก็มีปัญหาที่สื่อมาก้าเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกัน
คือมาก้าบอกเลยนะครับว่าแอตมาดริดเนี่ยเสมอไปถึง เก้าแพ้ไป
อืม
สี่ ส่วนเคสของแมนซิตี้โอเคแหละลิเวอร์พูลอาจจะ top form จริงๆซีซั่นนี้
ครับ
แต่ซิตี้เองก็แพ้ถึง หก นัดด้วย เรียกว่าทำตัวเองเหมือนกัน
ใช่
อืม
ซึ่งจำนวนแพ้หกนัดมันเป็นจำนวนที่แพ้เท่ากับฤดูกาลที่แล้วทั้งฤดูกาล
อืม
ใช่ใช่
อืมนะครับอ่ะทีนี้เรามาลองดูคำว่าแตกต่างเหมือนกัน
เออ
อืม
สิ่งที่แตกต่างกันทำให้สองทีมนี้เห็นถึงปัญหาแมนซิตี้เด่นเรื่องเกมรุกใช่ไหมแต่มีปัญหาเรื่องของเกมรับ
อืม ตรงกันข้ามกันเลย
ในขณะที่แอตมาดริดเด่นเรื่องเกมรับมีปัญหาเรื่องการเล่นเกมรุก
เหมือนกันเลย
ใช่ คือทีมทีมฟุตบอลทีมหนึ่งโอเคเขาจะมีการเน้นรุกเน้นรับอันนั้นเป็นเรื่องปกติ แต่มันก็ไม่ใช่ว่าคุณจะละทิ้งอีกสิ่งหนึ่งได้
อืม
ครับ
ซึ่งในซีซั่นนี้ทั้งคู่มีปัญหาในอีกสิ่งหนึ่งที่ไม่ใช่จุดเด่นของพวกเขา
อืม
นะครับ อ่ะ เราลองมาดูแมนซิตี้ก่อน โอเค หกสิบห้า ประตูเนี่ยผมว่าอันดับต้นๆของยุโรปนะ
โอ้ ครับ
อันดับหนึ่งของพรีเมียร์ลีกแน่นอนสำหรับจำนวนประตูที่ยิงได้แอต.มาดริดก็เสียน้อยที่สุด สิบห้า ประตูเท่านั้น
อืม
อืม
นะ แต่แมนซิตี้เนี่ยกลับโดนคู่แข่งสอยถึง ยี่สิบเก้า ลูกไปแล้ว มากกว่าซีซั่นที่แล้วซีซั่นที่แล้วทั้งซีซั่นสามสิบแปดนัดเนี่ยยี่สิบสาม ลูก
อืมอืม
อืม
เท่ากับว่าตอนนี้มากกว่าเดิมหกลูกไปแล้วนะ
อืม
หรือปีที่คว้าร้อยแต้มอ่ะก็เสียไปแค่ยี่สิบเจ็ดประตูเท่านั้น
ครับหรือว่าปี มีปีที่แย่ที่สุดมากกับแย่กับปีนี้ก็คือปีแรกของเป๊ป
อืม
อืม
ที่มาที่จบอันดับสามอ่ะ
ครับ
ปีนั้นเสียไปสามสิบเก้าประตู
อืม
ในขณะที่แอตเลติโกมาดริดเนี่ยเกมรุกต้องบอกว่าฝืดแบบสุดขีดเลยนะครับยิงได้แค่
อืม
ยี่สิบสอง ประตูจาก ยี่สิบสอง เกม
ครับ
เฉลี่ยนัดละลูกเท่านั้นมีเพียงแค่เอสปันยอลเลกาเนสเซลตาเรอัลบายาโดลิดที่ยิงน้อยกว่าซึ่งทีมที่ว่ามาเนี่ยยิงน้อยมันไม่แปลก
อืม
แต่แอตมาดริดยิงได้เท่าๆกับพวกนี้สูสีกับพวกนี้อันนี้แปลกไปแล้วสำหรับทีมใหญ่
อืม ใช่เอสปันยอลเลกาเนสเซลตาเนี่ยสามอันดับสุดท้าย
อืม อืม
แล้วก็มีบายาริดที่อยู่เลยเลยกลางตารางมาอีก
อืม
ซึ่งคุณไปยิงน้อยระดับทีมเล็กอ่ะ มันก็ไม่แปลกที่แบบแต้มมันก็จะหล่นไปกับการเสมอมันอารมณ์แบบว่าคุณมีค่าเฉลี่ยยิงแค่นั้นละลูกอ่ะ
ใช่
อืม
ถ้าคุณโดนคู่แข่งยิงลูกนึงนั้นเนี้ยคุณไม่ชนะแล้วอ่ะ
อืม
นี่คือมาตรฐานที่ไม่ดีเลยนะ
ครับคือในฤดูกาลนี้ผมเจอ
อืม
บาร์เซโลนาเจอแอตมาดริดไปสองนัดก็คือเกมลีกกับเกมฟุตบอล
อืม
สเปนิชซูเปอร์คัพ
บอลถ้วย
ใช่ส่วนใหญ่เนี่ยประตูที่แอตมาดริดได้เป็นความผิดพลาดของผู้เล่นของบาร์เซโลนา
อืม
แล้วก็มาดริดดาร์บี้ที่เพิ่งผ่านพ้นไปเนี่ยแอตมาดริดแพ้เรอัลมาดริดศูนย์ต่อหนึ่งนะครับผมนั่งดูตลอด เก้าสิบ นาที แทบจะไม่มีโอกาสเข้าไปเพื่อจบสกอร์
อืม
เลย
ฝืดเครื่องจริงๆเลย
ครับ
ฝืดจริงๆเป็นปัญหาที่มันเห็นได้ชัดแล้วพอสุ่มเสี่ยงแบบนี้ครับฝั่งมาดริดเนี่ยดูจากอันดับตารางคะแนนพวกเขาอยู่อันดับหกเสี่ยงต่อการหลุด
อืม
top four ด้วย
คือแอตเลติโกมาดริดตอนนี้ตามเซบีย่าอันดับสี่อยู่สามแต้มบาเลนเซียอันดับห้าอยู่หนึ่งแต้มเหลือเกมลีกเตะอีกสิบหกนัดขณะที่แมนซิตี้เนี่ย โอเคถึงแม้ว่ามันจะยังห่างไกลจากโอกาสหลุด top four
อืม
เพราะว่าแต้มยังมากกว่าสเปอร์อยู่พอสมควรแต่ทุกๆอย่างมันก็มองข้ามไม่ได้เหมือนกันนะ
อืม
ครับ
สำหรับสถานการณ์ของทีมตอนนี้
ใช่ แต่ก็ถือว่าถ้าเทียบกันแล้วอ่ะตรงนี้อาจจะไม่เหมือนกันอย่างหนึ่งก็คือของเป๊ปยังค่อนข้างสบายกว่า
อืม
อืม
นำคู่แข่งอยู่สิบสี่ สิบสี่แต้มสำหรับ
ครับ
อืม
คู่แข่งอันดับห้านะแต่ว่าของแอตมาดริดอ่ะผมว่าต้องรีบเร่งเครื่องเลยแหละ
อารมณ์ประมาณว่าซิตี้อ่ะต้องเล่นรักษามาตรฐาน
อืม
แต่แอตมาดริดต้องเล่นให้ดีกว่าที่ควรจะเป็น
อ่า
อื
เออ
อืม
มแล้วใครมาดูอันดับตารางคะแนนในลาลิก้าจะเห็นอุ๊ยเคตาเฟ่เซบีย่าบาเลนเซียเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็หล่นลงไปแต่ผมจะบอกว่าเคตาเฟ่ซีซั่นนี้โอ้โห
ปีนี้พวกนี้เก่งมากนะ
อืม
เขี้ยวมากมาด้วยแบบแท็กติกค่อนข้างแปลกหูแปลกตา ทีมใหญ่ๆในลา ลีกาสเปนเวลาเจอด้วยเนี่ยรับมือยาก
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นแอตมาดริดถ้ายังไม่มีผลงานที่มันกระเตื้องขึ้นเป็นชิ้นเป็นอันเนี่ยมีความสุ่มเสี่ยงเลย
อืม อืมอืม
อืม
นะทีนี้ครับเขาบอกว่าดูในเกมลีกไปแล้ว ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกทั้งสองทีมนี้ผ่านเข้ามาสู่รอบน็อกเอาท์เหมือนกัน ผลงานในรอบแบ่งกลุ่มถือว่าโอเคน่าพอใจผ่านเข้ารอบมาได้เจอคู่แข่งไขว้ลีก
อืม
นะแอตมาดริดเจอลิเวอร์พูล
จ่าฝูงของพรีเมียร์ลีก
เออแมนเชสเตอร์ซิตี้เจอเรอัลมาดริด
จ่าฝูงของลาลิก้า
จ่าฝูงลาลิกาสเปน
เออทีนี้ครับมาก้าบอกว่านี่จะสำคัญมากๆผลงานใน ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกจะเป็นตัวกำหนดเลยว่า ฤดูกาลนี้ทีมใดจะสำเร็จประสบความสำเร็จทีมใดจะล้มเหลว
อืม เหมือนเหมือนเหมือนตอนนี้คนเขาก็เล็งแล้วก็คาดหวังไปถึงอ่ะเอาพูดถึงแมนซิตี้ก่อนนะ
อืม ครับ
อืม
คาดหวังไปถึงแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วนะ
ครับ
คือคือถ้าจะทำให้ซีซั่นนี้ประสบความสำเร็จได้ เพราะว่าถ้าเรา เราคือคาดหวังในพรีเมียร์ลีกไม่ได้แล้วแล้วแถมมีกูรูบางคนออกมาบอกด้วยใช่ไหม
อืม
อืม
ครับ
ว่า ถ้าเกิดแมนซิตี้ได้ได้แค่แชมป์ในประเทศอย่างเช่นแชมป์ลีกครับหรือ
เอียนไรท์บอก
เอฟ เอ ครับไม่ถือว่าประสบความสำเร็จนะกับซีซั่นนี้
อืมอืม
กับถ้วยพรีเมียร์ลีกที่หายไป
ครับ
คุณต้องไปเน้นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้ว
อื
อืม
อ่า
มนะ
อันนี้คือในมุมของ ของอ่าแมนซิตี้
แมนซิตี้แต่ฝั่งแอตมาดริดมันแตกต่างกัน
คือผมมองอย่างนี้ครับผมมองว่าแอตมาดริดเนี่ยด้วยความเสี่ยงของ top four ในลีกสมมุติถ้าพลาดหลุด top four ขึ้นมาจริงๆนะ
อืม
อีกหนึ่งหนทางในการได้เล่น ยู ซี แอล ซีซั่นหน้าคือคุณก็ต้องเป็นแชมป์ ยู ซี แอล
อืม
กลับไปเล่นในฐานะแชมป์เก่าแล้วพอมาเจอกับลิเวอร์พูลที่ปีนี้
โอ้โห
top form จริงๆอ่ะ
ครับ
ครับ
มันมันเป็นงานยากที่ต้องยอมรับว่าดิเอโกซิเมโอเน่เจอกับวิกฤตอาจจะร้ายแรงที่สุด
อืม
ในอาชีพเทรนเนอร์ของเขาเลยก็ว่าได้
อืมครับคือสไตล์การเล่นของแอตมาดริดเนี่ย
อืม
เป็นสไตล์ที่ลิเวอร์พูลไม่ชอบเจอด้วย
อืม
ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดคุณยิงคู่แข่งไม่ได้นั่นก็ไม่ได้ทำให้คุณชนะ
อืม
ถูกต้อง
ครับ
ถูกไหมคือถ้าวัดกันเรื่องของเกมรุกเนี่ยแอตมาดริดสู้ลิเวอร์พูลไม่ได้อันนี้ค่อนข้างค่อนข้างมั่นใจแต่คุณจะทำยังไงล่ะเจอกันในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกสองเลกเนี่ยคุณจะยิงลิเวอร์พูลยังไง
อืมอืม
เออ
ถ้าคุณยังเผชิญปัญหาแบบนี้อยู่
อืม
รับอย่างเดียวมันก็ต้องรับให้อยู่แบบอยู่ไปเลยนะแต่
ใช่ใช่
อืม
ในเมื่อคุณยิงไม่ได้อะโอกาสชนะมันจะน้อยจริงๆนะ
ใช่
ซึ่งเทียบกันแล้วเราเราลองดูสองสองลีกคือ ลิเวอร์พูลก็เป็นทีมที่เสียประตูน้อยที่สุดในลีกเหมือนกันเสียสิบห้าลูกเท่ากับแอตมาดริดเลยแ
อืม
ครับ
ต่ลิเวอร์พูลเขายิงได้หกสิบลูกนี่คือ
อ
อืม
ความต่างระหว่างแอตมาดริดกับลิเวอร์พูล
ืม
มันคือทำได้ดีทั้งรุกและรับ
อืม
ใช่
อืมอืมอืม
อืม นะครับก็ต้องวัดกันแมนซิตี้มาดริดวัดกันไปใครจะยิงได้เยอะกว่ากัน
ครับ
ส่วนลิเวอร์พูลกับแอตมาดริดก็เดี๋ยวต้องดูกันอีกทีว่าแก้ปัญหาทันหรือเปล่า
อืม แต่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นฟุตบอลต่างลีกเจอกันบางทีเดายาก
ใช่ใช่
เออ
ผมมองว่าและยิ่งเป็นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกบางทีสิ่งที่เราเดามันตรงกันข้ามเลยบางทีแอตมาดริดอาจจะสู้ลิเวอร์พูลได้อย่างสูสี
อืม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 
อืม
เรอัลมาดริดสู้กับ แมนซิตี้ได้อย่างสูสีเลยก็ว่าได้ผมว่าอาจจะเป็นอย่างนั้นนะ
อืม เออ
มันฟุตบอลระดับแชมเปี้ยนลีกแล้ว
นะครับไว้ไว้เดี๋ยววันใกล้ๆเราค่อยมา
นะครับ อ่า
preview กัน
ครับ
ใช่ครับ
นะ ทีนี้เรามาลงรายละเอียดลง detail ให้มันลึกกว่าเดิม ปัญหาอาจจะเป็นสิ่งที่เราพูดกันมาตลอดอยู่แล้วสำหรับแมนซิตี้ก็คือเรื่องของการเล่นเกมรับซีซั่นนี้เขาบอกว่าโดนคู่แข่งเนี่ยทะลวงตรงกลางบ่อยมากๆเลย
อืมอืม
อืม คือเราก็เพิ่งพูดไปในในเจาะประเด็นพรีวิวเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับว่าโดนเจาะตรงกลางแล้วแมนซิตี้ต้องระวังสเปอร์เจาะตรงกลางนี่แหละกลายเป็นว่าพอแมตช์ที่เริ่มขึ้นจริงๆ
อืม
ครับ
อืม
สเปอร์โดนแบบนั้นจริงๆนะอ่ะขออภัยแมนซิตี้โดนสเปอร์เจาะตรงนั้นจริงๆจากลูกยิงของทั้งเบิร์กไวและก็ลูกยิงของทางซอนนึงมินคือไม่ได้ว่าจะมาจากริมเส้นและ
อืม ครับ ซองฮึงมิน
cross เข้ามานะเป็นการแบบว่าแทงเข้าไปตรงกลางดื้อๆเลยหรือ
อื
อืม
การเล่นเกมสวนกลับขึ้นมา
ม อืม
คือสิ่งที่แมนซิตี้ปีนี้เจอกับปัญหาแล้วสื่อเขาก็ หลายๆสื่อก็ระบุเหมือนกันว่ามันเป็นปัญหาที่แมนซิตี้ต้องต้องแก้ให้ได้เลยนะครับ
อืม เออ เนี่ยครับ มันมีสถิตินะ บอกว่าแมนซิตี้โดนคู่แข่งเนี่ยส่องในกรอบเขตโทษมากถึง ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์จากโอกาสทั้งหมด
ครับ
โดนเจาะบริเวณกลางสนาม เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
ครับ
ผมว่าทุกอย่างมันมีเหตุผลนะครับเหตุผลมันก็คงมาจากอาการบาดเจ็บของลาป็อกด้วยที่มันต้องทำให้โยกแฟร์นันดินโญ่มาเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็ก
อืม
อืม
นะครับ ก็ไม่ใช่ตำแหน่งที่ตัวเองถนัด
อืม
และต้องใช้โรดี้ตลอดเลยทั้งๆที่เราคาดหวังตั้งแต่ต้นซีซั่นแล้วว่าโรดี้อาจจะมาสลับก่อน
อ่าเป็นฤดูกาลแรก
ยังไม่ต้องยืน อ่ายังไม่ต้องยืนขนาดนั้นแล้วมันมีหลายผลด้วยอย่างเช่นโอตาเมนดี้ก็ หลายๆคนก็ทราบว่าถ้ายืนกองหลังไว้ใจไม่ค่อยได้
อืม
หรือแม้แต่จอห์นสโตนเนี่ยปกติถ้าเกิดจะเอามายืนกองหลังเนี่ยมันก็ไม่ได้ถึงขั้นไว้ใจได้อยู่แล้วแถม
ครับ
อืม
ซีซั่นนี้ยังเจออาการบาดเจ็บรบกวนออดๆแอดๆด้วย
อืม
เรียกว่าแมนซิตี้เนี่ยเกมรับของพวกเขาเจอปัญหาทั้งในเรื่องของสภาพร่างกายแล้วก็ในเชิงคุณภาพด้วยใน
อืม
อืม
พร้อมๆกัน
โอ้โห คือเราดูเผินๆแบบเนี้ย เอาความคิดเห็นณเวลานี้ก่อนคิดว่าเขาจะไปรับมือกับเรอัลมาดริดของซีดานไหวไหม
อืมอืม ถามว่าจะรับมือกับซีดานไหวไหมหรอผมยังมองว่าสู้กันได้นะ ผมยังมองว่าสู้กันได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าทางแมนซิตี้อ่ะโอเคเกมรับอาจจะยังมีปัญหาแต่ผมว่าเกมรุกของพวกเขาก็ยังสามารถยิงประตูได้อยู่เรื่อยๆแล้วผมว่าเรอัลมาดริดอ่ะโอเคตอนนี้อาจจะล้างจากฝูงของศึกลา
อืม อืมอืมอืม
ลีกาสเปน
ครับ
แต่ถามว่านี่ใช่มาดริดเวอร์ชันที่พีคสุดของซีดานไหม
อืม
ผมมองว่ายังห่างจากตอนที่พวกเขาคว้าแชมป์ยุโรปสามปีติดต่อกันนะ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นถึงแม้ซิตี้จะมีปัญหาแต่ผมว่ายังสู้กับเรอัลมาดริดได้เหมือนกับที่บ่อนรับพนันถูกกฎหมายก็ยังให้ซิตี้เป็นทีมเต็งเหนือกว่าเรอัลมาดริดด้วยนะ
อืม อืม
ผมก็มองคล้ายๆโบ๊ทนะผมมองว่าปัญหาของซิตี้ที่เกิดขึ้นตอนนี้
อืม
ยังไม่หนักเท่าของแอตมาดริดนะ
ใช่ใช่
อืม
ผมมองว่าซิตี้ก็ยังคือทีมที่น่ากลัวอยู่ดี
ครับ
ยังมีตัวรุกครบครันแล้วก็อย่าลืมนะครับช่วงนี้เบรกนี้หนาวแล้วเดี๋ยวกลับมาเล่นแชมเปี้ยนลีกสักประมาณวันที่สิบกว่าๆวันที่ยี่สิบแถวๆนี้ของกุมภาพันธ์ ถึงตอนนั้นนะผมว่าลาป็อกอาจจะฟิตเต็มถังแล้ว
อ
อืมอืม
ผมว่าขุมกำลังซิตี้ก็จะกลับมาแน่นขึ้น
ืม
ผมว่าสู้กับเรอัลมาดริดได้อย่างสนุกเลย
ใช่ใช่
อืมนะครับสิ่งหนึ่งที่แมนซิตี้กับแอตมาดริดเผชิญปัญหาเดียวกันคืออาการบาดเจ็บของนักเตะ
อืมอืมอืม
นะแนวรับแมนซิตี้เจ็บไปโดยเฉพาะลาป็อกในขณะที่แอตมาดริดอาการบาดเจ็บก็รบกวนทางฝั่งนักเตะของพวกเขาเหมือนกันโดยเฉพาะดีโก้คอสตาพอหายไปเนี่ย
อืม
แนวรุกแทบจะผลิตสกอร์กันไม่ได้เลย
ครับก็ต้องยอมรับว่าโชคร้ายเหมือนกันดิเอโก้คอสตาไปเจ็บหมอนรองกระดูกใช่ไหม
อืม ใช่แล้วก็ผ่าตัดไป
ครับ
อืมส่วนอัลบาโรโมราต้ากับชูอัลเฟลิกซ์เนี่ยก็สลับกันเจ็บอยู่เรื่อยๆเขาบอกว่ามาก้าบอกเลยนะครับว่าบางครั้งเนี่ยต้องดันเอาบีโตโล
อืม อืม
ที่เป็นปีกเนี่ย
ครับ
ขึ้นไปเล่นเป็นหน้าต่ำถึงสี่เกมแล้วในซีซั่นนี้เพราะ
อ
อืม
ืม
ตัวรุกข้างหน้ามันเจ็บหมดเลยไง
อ่า สถิติจาก WhoScored บอกว่าขึ้นไปเล่นสี่นัดแล้ว
ใช่
อืม
นี่มันมันแสดงถึงว่า
อืม
ปกติผมไม่เคยเห็นเลยนะแทบจะไม่ค่อยเห็นเลยแบบที่ อ่าซิเมโอเน่จะใช้ปีกขึ้นไปเล่นหน้าแสดง
ใช่
อืม
ว่ามันหมดแล้วจริง
ใช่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 
อืมนะครับอันนี้เป็นปัญหาที่สำคัญมากๆนะทีนี้ครับเรามาแยกย่อย
ๆครับ
แนวรุกของแอตมาดริดทีละคนหน่อย
ได้ครับ
นะชูเอาเฟลิกซ์
อ่ะ
โอ้โหย้ายมาตอนแรกๆครับฟอร์มเปรี้ยงปร้างเลยยิงประตูประเดิมสนามได้เลย
มาดูเฟลิกซ์หน่อย นัดแรกๆผมจำได้มีทั้งแอสซิสต์ทั้งยิง
อ่า ถูกต้องนะแต่ปรากฏว่าณปัจจุบันนี้มาก้าสรุปยังแทนการขาดหายไปของอองตวนกรีซมันไม่ได้
โอ้โห
อืม
แล้วฟันเดอร์ฟาสครับอดีตนักเตะก็ออกมามองบอกว่าสไตล์เนี่ยไม่เหมาะกับแอตมาดริดเลย
คือตอนนี้จนถึงตอนนี้นะครับชูอัลเฟลิกซ์เนี่ยยิงในลีกได้สองประตูแล้วก็ในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกสองประตูจากการลงสนามยี่สิบสองเกมรวมกัน
อืม
อืม
ถือว่าไม่เยอะ
ครับ
แล้วก็ต้องยอมรับว่าน่าผิดหวังถ้าเทียบกับค่าตัวที่ฉีกสัญญามาหนึ่งร้อยยี่สิบล้านยูโร
อืม
ฟานเดอร์ฟาร์เนี่ยเขาบอกว่าจริงๆเฟลิกซ์เป็นนักเตะพรสวรรค์นะ
ครับ
แต่เขาลงความเห็นเลยฟันธงเลยว่าย้ายผิดทีมเพราะว่าดิเอโกซิเมโอเน่เนี่ยหรือว่าเอลโชโลเนี่ยเน้นเกมรับเป็นหลักยืนกันค่อนข้าง
อืม
compact แคบๆ
อืม
ต่างกับทางสไตล์ของชูอัลเฟลิกซ์ที่เน้นอิสระในเกมรุกมากกว่านี้เขาก็เลยมองว่าสาเหตุหลักๆที่เฟลิกซ์ฟอร์มไม่ดีเป็นเพราะแผนการเล่นด้วย
อืม อืม
ไม่ ผิดทีมผิดโค้ชเขาใช้คำนี้เลยอะสำหรับ
อืม
อืม
ฟานเดอร์ฟาร์ซึ่งไอ้ตรงนี้ผมมองว่าถ้าถามว่ามันเกี่ยวไหมผมว่ามันส่วนหนึ่งนะ
อืมอืม
มันมันมันก็อาจจะมีส่วนหนึ่งแต่ผมก็มองว่ามันเป็นเพราะว่า มันจะเป็นข้อต่อไปที่เดี๋ยวเราจะพูดถึงนั่นคือการสร้างสรรค์เกมที่ไปถึงกองหน้ามันน้อยมันน้อยด้วยหรือืเปล่า
อ มบอลไม่ค่อยไปถึง
คือมันไม่น่าเชื่อว่าเฟลิกซ์เขาจะยิงในลีกได้แค่สองลูก
อืม
อืม
ทั้งๆที่ตอนแรกเริ่มต้นดีอ่ะงง
จริง
อืม
มาก
ๆคือผมมองอย่างนี้ครับผมมองว่าตอนที่ยังเป็นอองตวนกริสมันน่ะ
อืม
ก็เล่นตำแหน่งเดียวกัน
ๆใช่ครับ
ครับ
คือเอลโชโรพักหลังมาเล่นเป็นแผน สี่ หนึ่ง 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 สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง ผู้ผิดครับ สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง นะแล้วก็มีหน้าต่ำหนึ่งคนหน้าเป้าคนหนึ่ง ก่อนเฟลิกซ์จะมาเป็นกริสมันก็หน้าต่ำและหน้าเป้าเป็นโมราต้า คอสตา
อืม
ครับ
อองตวนกริสมันยังเล่นได้เลยเพราะฉะนั้นผมมองว่าคนละครึ่งทางแล้วกันแผนก็อาจจะมีส่วนหนึ่งจริงๆก็ได้
อืม
ตัวเขา
ครับ
แต่ตัวเฟลิกซ์เองก็ต้องปรับตัวให้เร็วกว่านี้ด้วย
เอง งัดฟอร์มที่ดีออกมาไม่ได้เหมือนกัน
อืม ครับ
ใช่ใช่
ก็ต้องยอมรับ
คือบางครั้งหลายๆปัจจัยมันมาผสมกันเรื่องของความกดดัน
อืม
นะด้วยโหค่าตัวระดับนี่เป็นสถิติสโมสรนะ
ใช่
ครับ
นักเตะ
กับแล้ววัยเขาสิบเก้าเองอ่ะ
แล้วความคาดหวังเนี่ยแฟนแอตมาดริดบอกว่านี่คือตัวแทนของกรีซมัน
ใช่
เพราะว่ามาในราคาที่ไม่ได้หนีกันเลยหนึ่งร้อยยี่สิบล้านยูโรกับหนึ่งร้อยห้าสิบล้านยูโรมันต้องเท่ากันสิ
อืม
ผลงานการผลิตสกอร์การสร้างสรรค์เกมมันต้องอยู่ในระดับเดียวกันแต่พอทำไม่ได้มันก็ค่อนข้างน่าผิดหวัง
ครับ
ครับ
นะครับทีนี้ที่เหลือล่ะอัลเบโรโมราตาดีโก้คอสตา ก็อย่างที่มาก้าบอกสลับกันเจ็บล่าสุดโมราตาเจ็บไปอีกแล้วสองสัปดาห์
โอ้โห โมราต้าที่เป็นดาวซัลโวของทีมเนี่ยก็ยิงได้แค่เจ็ดลูกนะครับนี่ดาว
อืม
อืม
ซัลโวของทีมนะซึ่งมันก็น้อยเกินไปจริงๆนั่นแหละ
อืม
คอสตาเองก็เล่นไปสิบเอ็ดเกมยิงสองลูกเท่านั้น
ครับ
เรียกว่าเอาแบบแนวรุกทุกคนยิงประตูรวมกันเนี่ย ถือว่าน้อยกว่ากองหน้าคู่ต่อสู้อีกขนาดเอามารวมกันแล้วนะอย่างเช่นจำนวนประตูที่ทุกคนในแนวรุกยิงรวมกันเนี่ยเท่ากับคาริมเบนเซม่ายิงคนเดียว
อืม อืม โอ้โห
แล้วก็น้อยกว่าลีโอเนลเมสซี่หนึ่งลูกด้วยซ้ำ
อื
อันนี้เอาสามตัวรุกยิงรวม
ม
ชัดเจน
กันแล้วนะ
คือตัวเลขตัวเลขออกมาชัดเจนมันน้อยเกินไป
เออ
เออ
ครับ
มัน ผมมันคล้ายๆปีไหนนะปีที่แล้วไหมโบ๊ทหรือปีก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำที่เชลซีจะมีปัญหาเรื่องกองหน้า
อืม
ที่กองหน้ายิงกันไม่คมแล้วมันทำให้แนวรุกค่อนข้างฝืดเคือง
จริงๆของเชลซีเนี่ยก็ตั้งแต่ดิเอโก้คอสตาไปก็มีปัญหาเรื่องนี้ตลอด
อ่า ดังนั้นผมว่าสำคัญนะเมื่อเมื่อกองหน้างัดฟอร์มเก่งออกมาไม่ได้
อืม
อืม
พร้อมๆกันอ่ะ ทีมทีมนั้นจะฝืดทันทีเลย
อ
ผมมืองอย่างนี้ครับผมมองว่า
ม
สไตล์ของอัลบาโรโมราตา เขาเป็นนักเตะที่ ถ้าให้ผมเปรียบเทียบนะ ฟอร์มของเขามันจะออกมาตามสภาพจิตใจของทีมด้วย
อืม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 
คือถ้าเป็นช่วงที่ทีมกำลังมั่นใจ
โอ้ก็ได้บัฟไปด้วย
ได้บัฟไปด้วยตัวเองเหมือนจะเก่งขึ้นมาทันตาเลยแต่ถ้าเป็นช่วงที่ทีมมีปัญหาปะติดปะต่อบอลไม่ค่อยได้เนี่ยเขาก็จะแบบหลุดจากแนวทางที่ควรจะเป็นไปเลย
อืม อืม
แล้วจุดอ่อนของโมราต้าคืออะไรจุดอ่อนของโมราต้าคือเขาดูสูงเขาดูโปร่งจากที่เห็นในภาพใช่ไหมแต่เป็นนักเตะที่ tackle แล้วล้มง่ายมาก
ไม่แข็งแรงเท่าไหร่
อืม
ไม่แข็งแรงเท่าไหร่ตอนอยู่กับเชลซีหลายนัดเจอคู่ต่อสู้ไม่ต้องเตะแรง
อืม
ไม่ต้องถึงขั้นไปเหลืองแต่เนียนเตะข้อเท้าเบาๆให้ล้ม และเป็นการเบรกเกมของเชลซี
อื
หลายครั้งอ่ะโมราต้าจริงๆเก่งนะแต่ว่า
ม
พอโดนคู่ต่อสู้จับทางแบบนี้ได้เนียนเตะเนียนตัดฟาวล์วิธีเบรกเกมรุกของฝั่งตรงข้ามทำยังไงเตะไปเตะไปเตะไป
อืม
แล้วก็ไม่โดนใบเหลืองผมว่าพอมันเป็นอย่างนี้นี่คือจุดอ่อนของโมราต้าเพราะฉะนั้น
อืม
ถ้าเกิดว่าทีมยังเล่นในแบบที่เปิดโอกาสให้กองหน้าโดนกองหลังคู่ต่อสู้มาลุมอัดขนาดนี้
อืม
ยังไงโมราต้าก็เกิดยาก
ครับ
โมราต้าต้องเล่นกับทีมที่มันพร้อมจะ support เขาเต็มๆจริงๆแต่ตัวเขาก็ต้องพิสูจน์ตัวเองด้วยเพราะว่าในอาชีพของเขาอ่ะยังไม่เคยมีทีมไหนที่การันตีตัวจริงให้เขายาวหนึ่งซีซั่นเต็มๆเลย
อืม อืม
ในอาชีพของเขา
อืม
ถูกไหมครับ
ไม่มี
อยู่มาดริดก็ไม่ได
เอาเอาที่ดีที่สุดอยู่กับยูเว่ก็ยังเป็น
้ เออ
ก็ยังเป็น super sub
สำรอง อืม
ถูกไหมผมว่าอันนี้คือจุดที่โมราต้าต้องพิสูจน์ตัวเองด้วยแต่อย่างของดิเอโก้คอสตาเนี่ยอันนี้เคยเทพมาก่อนกับแอตเลติโกมาดริดเชลซีเลยไปซื้อมาถูกไหมแต่ปัญหาตอนนี้ของคอสตาคือมีอาการบาดเจ็บรบกวนค่อนข้างบ่อยปันหลังๆมาเนี่ยเจ็บบ่อยแล้วพอมันเจ็บเรื่อยๆเจ็บเรื่อยๆนักเตะแบบดิเอโก้คอสตาเป็นคนที่ใช้กล้ามเนื้อเยอะนะ
ครับ อืม อืม
ผมว่ามันก็จะ ความฟิตอะไรมันก็หายไปด้วยแล้วฟอร์มมันก็หายไปด้วย
ถูกครับถูกครับ ถูกครับถูกครับ
อืม
อืม
ครับแล้วมันยิ่งผิดแผนด้วยนะครับเป้าหมายในตลาดหน้าหนาวอย่างเอดินสันคาวานี่ของเปแอสเชก็โอ้โหดึงมาไม่ได้ แก้ปัญหาด้วยการไปเอายานิกกาลาสโกซึ่งก็ไม่ใช่ตำแหน่งที่อยากจะซื้อ
คือ ผมเปรียบให้อย่างนี้แล้วกันแผนของเอลโชโลคือ สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง
อืม
นั่นหมายความว่าคุณต้องมีกองหน้า striker เบอร์เก้าเนี่ยประมาณสองคนตัวจริงหนึ่งสำรองหนึ่งซึ่งปกติจะเป็นโมราต้าแข่งกับคอสตาซึ่งจริงๆมีเพียงพอสองคนอยู่แล้วแต่ทำไมเอลโชโลถึงอยากได้คาวานี่อ่ะ เพราะที่มีอยู่
อืม มันไม่ได้
มันพอแค่เชิงปริมาณแต่มันไม่
เขาเห็นแล้วล่ะ
อืม
พอในเชิงคุณภาพ
เขาเห็นแล้วล่ะว่ามันขาดคุณภาพจริง
ใช่ใช่
อืมนะครับ
แต่เงินไม่มีซื้อ
เอออีกหนึ่งปัจจัยที่มาก้าเขียนบอกไว้ก็คือเรื่องของระบบการเล่น
ถูกครับ
มิดฟิลด์สี่ตัวเราเคยพูดกันไปหลายครั้งว่าสไตล์การเล่นของเอลโชโลจะมีมิดฟิลด์ยืนอยู่กันและบางครั้งเนี่ยเอามิดฟิลด์ตัวกลางโยกออกไปฉีกออกไปยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวข้างสองฝั่งเล่นเป็นแบบกึ่งปีกทีนี้มาก้าบอกว่าไอ้ระบบแบบนี้บางครั้งหรือตอนเนี้ยคู่แข่งมันจับทางได้แล้ว
อืมอืม อืม
ผมว่าเราเห็นซิเมโอเน่เล่นระบบนี้มาหลายปีมากๆ
โอ้โหนานมาก
ผมว่า ผมว่าก็ตั้งแต่ปีปีที่เขาพาทีมเป็นแชมป์ลาลีกาเลยอ่ะ
เออ
แล้วจนถึงทุกวันนี้ผมว่าก็ยังเล่นในสไตล์คล้ายๆอย่างนั้นโกเก้ซาอูลบางทีต้องไปเล่นริมเส้น
ใช่
ครับ
มัน มันก็ถามว่าโอเคไหมผมว่ามันเป็นมันเป็นแบบสำเร็จของซิเมโอเน่จริงๆนะแต่ถามว่า วันหนึ่งคุณผ่านฟุตบอลมันผ่านมา สาม สี่ ห้า ปีอ่ะ
อืม
มันก็ต้องเริ่มมีทีมที่จับทางได้และผมว่าคุณภาพตรงกองกลางของแอต.มาดริดเนี่ยมันลดลงด้วย
อื
ตั้งแต่ซัมเมอร์ที่ผ่านมาที่มีการขายทั้งโรดี้แล้วรวมไปถึงตัวหลักคนอื่นๆอีก
ม
อืม
อืม
ตรงเนี้ยผมว่ามันก็เป็นรูโหว่พอสมควร
คือต้องอธิบายให้ท่านผู้ชมฟังอย่างนี้นะครับไอ้พวกแผนที่อัดมิดฟิลด์มาสี่คนเนี่ยมันมีหลายแบบนะจริงๆแบบ
อืม
diamond ก็มีคือยืนเป็นเหลี่ยมเพชรแล้วมี number มัน
อืม
number สิบหรือเบอร์สิบยืนอยู่บนของหัวเพชรถูกไหมครับแต่ของเอลโชโลเนี่ยคือยืนเป็นระนาบเลย
อืม
สี่คนไม่มีกองกลางตัวรุกเลยเป็นเซนเตอร์มิดฟิลด์อ่ะโอเคบางนัดอาจจะมีหย่อนปีกอย่างเช่นอังเคลคอเรอา
ยืนเท่ากัน
เริ่มมา
อ่าโตมาสเลอมาบ้างแต่อีกสามจากสี่คนเนี่ย มิดฟิลด์ตัวกลางทั้งนั้นเลย
อืม
แล้วแท็กติกของเอลโชโลคืออะไร ถ้าเกิดใครดูแอต.มาดริดบ่อยๆจะรู้ว่าพวกเขาจะใช้สี่มิดฟิลด์พวกนี้ เล่นเกมรุกพร้อมกัน
รับพร้อมกัน
ถ้า ถ้าจะขึ้นทางฝั่งซ้ายอย่างเช่นช่วง peak ๆของเขาแบ็กซ้ายเป็นฟิลิเป้หลุยส์กามิสกี้
อืม
เราก็จะเห็นสี่มิดฟิลด์เนี่ยค่อนข้างจะขับเคลื่อนพร้อมกัน
อืม
จากปีกขวาเราอาจจะเห็นเขา cover ลงมาเป็นอยู่ตรงกลางแทน
อืม
มิดฟิลด์ตรงกลางขยับออกไปช่วยวิงแบ็กฝั่งซ้ายหรือถ้าเกิดบอลขึ้นทางฝั่งของแบ็กขวาควรฟรานที่ย้ายออกไปแล้วนะก็เหมือนกัน
อืม
ก็จะล้มอีกฝั่ง
มิดฟิลด์ก็จะโล้ไปอีกฝั่งหนึ่งนี่คือแท็กติกของซิเมโอเน่ที่บางทีนี่วิธีการเล่นแบบนี้มันอาจจะโดนจับทางได้และพอมิดฟิลด์อะบิวอัพขึ้นไปถึงข้างหน้าไม่ได้เฟลิกซ์ก็เล่นยาก
อืม
คนอื่นด้วยโมราต้าคอส
อืม
ถูกครับถูกครับ
ตาด้วยก็เล่นได้ยากขึ้น
ครับ คือปกติซิเมโอเน่เป็นคนที่แก้เกมได้ดี แต่บางครั้งเนี่ยเขาแก้โดยวิธีการยึด formation เดิม
อืม
คือไม่เปลี่ยน formation แต่เลือกที่จะเอานักเตะเปลี่ยนตำแหน่งเอง อย่างเช่นอังเคลกอเรอาในฤดูกาลนี้จากตำแหน่งปีกบางครั้งขึ้นไปเล่นเป็นหน้าคู่บ้าง
ครับ อืม
เล่นเป็นศูนย์หน้าบ้าง ในเกมมาดริดดาร์บี้นะครับที่แพ้เรอัลมาดริดศูนย์ต่อหนึ่ง เริ่มเกมเลยเนี่ยฝั่งซินดีซีดานเขาก็เดาแผนเอลโชโลเดาออกอะว่ามิดฟิลด์ต้องมีสี่คนซีดานใช้วิธีการเล่น สี่ สี่ สอง ลงมาสู้ให้จำนวนมิดฟิลด์มีจำนวนเท่ากัน
อืม
อ่า
สี่คนอ่ะโอเคจบครึ่งแรกเสมอ ศูนย์ศูนย์ มันยังทำอะไรกันไม่ได้ซีดานแก้เกมด้วยการไม่เอาละ สี่ สี่ สอง มิดฟิลด์เยอะกว่ามันไม่ได้ผลมันไม่ได้ทำให้เกมรุกดูดีขึ้นเปลี่ยนมาเล่น สี่ สาม สาม เหมือนเดิมส่งพวกตัวเร็วๆอย่างวินิซิอุสลงมาเจาะแนวรับของแอตมาดริดแล้วมันเห็นผลได้ประตูทันทีอันนี้มาแสดงให้เห็นว่าบางครั้งการแก้เกมโดยการยึด
ได้ผล
formation แบบเดิมมันทำให้คู่แข่งเดาทางได้จริง
อืมอืม
อืมอืมเห็นภาพนะครับ
ๆอ่าคือมันไม่เปลี่ยนเลย
เป็น คือเราต้องพูดอย่างนี้แล้วกันว่าทั้งดิเอโกซิเมโอเน่แล้วก็ทั้งเป๊ปกวาร์ดิโอลานี่คือสุดยอดโค้ช
อืม ครับ
ผมว่าในช่วง ห้าถึงสิบ ปีหลังสุดนี่คือตัวท็อปของวงการเลยแต่มันก็จะต้องมีบางช่วงแหละที่โค้ชอาจจะมีฟอร์มตกกันบ้างไม่ได้หมายความว่าไม่เก่งที่เราวิจารณ์กันเนี่ยไม่ได้หมายความว่าไม่เก่งแต่เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วเราเอามาวิเคราะห์ให้ฟังกันว่า
อืม อืม
อ่า
มันถึงเวลาหรือเปล่าที่พวกเขาอาจจะต้องหาหาไฟใหม่ๆหาแนวคิดใหม่ๆหาแท็กติกใหม่ๆเพื่อให้ทุก
อืม
ใช่ครับ
อย่างมันเดินไปข้างหน้าไม่ได้หยุดอยู่กับที่
ใช่ครับ
อืม
ฟุตบอลมันก็เหมือนกับการใช้ชีวิตทั่วไปเทคโนโลยีอ่ะมันยังมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา
ถูกครับ
เราถ้าเกิดไม่ตามเทคโนโลยีเลยผ่านไปสักสิบปีผมว่าเราจะเป็นคนที่ตามเทคโนโลยีไม่ทันเลยนะ
อืม
อืม
เหมือนการฟุตบอลผมว่า ยุคหนึ่งสี่สี่สองรุ่งเรืองอีกยุคหนึ่งมันไม่ใช่
อืม
คุณอาจจะต้องมีการปรับปรุงพัฒนาแท็กติกของคุณ
อืม
ใช่ใช่ใช่
บ้าง นะครับ
อืมโอเคนะครับก็นี่คือบทวิเคราะห์จากทางมาก้าที่เราก็เอามานั่งพูดคุยกัน
ผมถามคุณอย่างหนึ่งคุณเห็นปัญหาอย่างนี้แล้วคุณอยากช่วยเขาแก้ไหม
ครับ อยากแก้มาก
ผมว่าถ้างั้นไปแก้ในเกมฟีฟ่าออนไลน์สี่ไหม
อ่าไปลองเชิงดูก่อน
เออ
นะครับในการแข่งขันเนี่ยครับสยาม e-sport Game Fest by Nescafe กระป๋องครับมหกรรมการแข่งขัน FIFA ออนไลน์สี่ระดับประเทศนะครับแข่งแบบ Duo Mode หรือว่า สองต่อ สอง ชิงเงินรางวัลรวมกว่า สองแสน บาทนะครับเปิดรับสมัครแล้วจนถึงวันที่
อืม
เก้า กุมภาพันธ์นี้เหลือระยะเวลาเพียงแค่ ห้า วันเท่านั้น
ครับ
นะครับใครที่มีฝีมือ จับคู่กันมาแล้วก็มาดวลกันได้
จัดไป
นี่นะครับฝากไว้ด้วยอ่ะโอเคครับนี่เป็นทั้งหมดของ Siamsport เจาะประเด็นครับรับชมสองช่องทาง Facebook กดไลค์กดแชร์แล้วก็ YouTube กด Subscribe ให้กับ Siamsport ด้วยวันนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้เข้มข้นทุกบทวิเคราะห์เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนามหมดหน้าที่ของเราสามคนแล้วลาไปก่อนเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ